ในช่วงเวลาที่ประเทศกัมพูชาต้องเผชิญมรสุมทางการเมืองและภัยสงคราม ประเทศไทยคือเพื่อนบ้านที่ไม่เคยปิดประตู พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ทรงเคยลี้ภัยมาอยู่ในแผ่นดินไทย พระองค์เคยตรัสว่า ไม่อาจลืมบุญคุณของไทยที่ให้ที่พักพิงในยามคับขัน พระราชินีมูนีนาถก็ทรงมีพระราชดำรัสขอบคุณในหลายโอกาสสำหรับไมตรีและความช่วยเหลือที่ได้รับจากแผ่นดินไทย แม้ในรัชสมัยปัจจุบัน สมเด็จพระนโรดมสีหมุนีไทยที่ยืนเคียงข้างกัมพูชามาเสมอ ในวันสุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ราชสำนักกัมพูชาได้ส่งสารขอบคุณต่อรัฐบาลไทยสำหรับการสนับสนุนและไมตรีจิตที่ไม่เคยเลือนหาย ความสัมพันธ์ของราชวงศ์ทั้งสองไม่ใช่เพียงเพื่อนบ้าน แต่คือญาติทางวัฒนธรรม ที่ต่างเคยหล่อเลี้ยงน้ำใจให้กันในยามทุกข์และยามสุข เราจะไม่ลืมบุญคุณประเทศไทย คือถ้อยคำที่ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือความทรงจำที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น